สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาเก็บอีกตัวหนึ่งจ้า โคเวอร์แดง ตัวนี้ค่ะ เก็บเอาแต่ดอกมันค่ะ เดี๋ยวแม่ขวัญพาไปเฮ็ดชา ถ่ายดูต้นมันใกล้ๆก็ได้ตัว
นี่ใช่ไหม
ถ่ายจะได้เขาจะได้เห็น
อืม
เป็นใบมันเป็นโคเวอร์นั่นแหละค่ะ เป็นใบโคเวอร์ที่เขาแบบว่าสี่กีบนะสิ
อือฮึ อย่างนี้ค่ะ
ถ่ายดูค่ะ
ตัวเยอะแยะเลยเนาะ
โอ้เยอะมาก
เดี๋ยวแม่ขวัญพาไปเฮ็ดชาจ้ะ เพราะเขาจะเอาแต่กีบมันออกมาจากดอกอีกเทื่อนึง แล้วเขาก็ไปตาก เอาไปตากกันบ่ตากแดดด้วยค่ะ ตาก บ่ตากแดดจ้าน่ะ เดี๋ยวอันตัวยามันสิเหมือด
อืม
ตัวนี้ สีเข้ม สีม่วง สีชมพู สีขาวใส่ได้คือกันเหมือดจ้ะ ตัวนี้ซุ่มนี่เป็นยาอัน ยาขับพิษ ขับพิษออกจากไต ตับไต เลือด ซุ่มนี่ค่ะ ดีค่ะ ไปต้มชากัน มาเก็บ งามค่ะ
โอ้สวย เยอะมากด้วย
สวย ค่ะ โคเวอร์แดง นี่ค่ะ ยอดอ่อนๆมันนี่ค่ะ เอาไปลวก ถ้ายอดอ่อนๆนะคะ ลวกกินกับส้มตำก็ได้ค่ะ ลวกเป็นผักยอดอ่อนๆมัน คือกันกับอัน โตดอกสีชมพู
ยัง พี่ไม่กินผักไง
ตัวดอกสีชมพูนั่นก็ ต้นอ่อนมันก็ไปผัดได้ค่ะ
เดี๋ยวนี่เก็บตรงนี้ ใกล้ๆกัน
ซุ่มนี้ ค่ะ ใบมันประมาณนี้
อืมป้าต้องเฮ็ดเพราะป้าฮู้
ค่ะ
เพื่อแบบนี้
คล้ายๆดอกสามปีบ่เหี่ยวบ้านเฮาค่ะ บานไม่รู้โรยอ่ะจ้ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นโคเวอร์ขาว ดอกใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะ นี่ใบมันจะไปจังซี่แหละค่ะ โคเวอร์ ใบโคเวอร์นี่แหละค่ะ เนี่ยดอกมันขาวๆ เป็นยาคือกันค่ะ กับโคเวอร์แดง เดี๋ยวเก็บแม่ก่อนเก็บไปเฮ็ดชาจ้ะ เดี๋ยวเฮ็ดชาให้เบิ่งค่ะ ไปเก็บพึ่ง เดี๋ยวเฮ็ดชานำกันจ้ะ จ้ะ ตัวนี้สีดอกสีชมพูนะคะ มีดอกเข้ม ดอกชมพู ดอก ขาวค่ะ ได้เมิดค่ะ บ่ใบมันสิต่างกันอยู่ค่ะเนี่ย ดอกที่สีเข้มๆ ใบมันสิต่างกัน แต่ว่ามันก็เป็นใบโคเวอร์คือกันนะคะ โคเวอร์ขาวกับใบก็ ต่างกัน ใส่ได้คือกันเมิดจ้ะ